มนุษย์คิดว่าตนเองคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่แห่งชีวิต ทว่าวันนี้ ความคิดนั้นจะถูกกลืนหายไป
และคลิปที่คุณเพิ่งรับชมไปนั้นเกือบทั้งหมดตัดโดย Filmora เวอร์ชันล่าสุด วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้น และแนะนำการแก้ปัญหาที่พบเจอจากการใช้งานของผมเอง Filmora มาจากคำว่าฟิล์มบวกออร่าหมายถึงเสน่ห์ของภาพยนตร์หรือวิดีโอที่ดูมีสง่าราคี เอ้ย ราศีเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่พัฒนาโดยบริษัท Wondershare Technology จากประเทศจีน เปิดตัวในปี 2010 ในชื่อเดิมว่า Wondershare Video Editor โดยที่มีเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนสามารถตัดต่อวิดีโอได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Filmora ในปัจจุบัน ด้วยจุดเด่นนี้เอง ตัวโปรแกรมจึงเหมาะกับพวกเราที่บางคนพอจะมีความรู้เรื่องตัดต่อวิดีโอ หรืออาจจะไม่มีเลย แต่อยากตัดต่อวิดีโอเพื่อฝึกความสามารถให้เก่งขึ้น ด้วยฟีเจอร์เพียบพร้อม preset อีกมากมาย ไม่ว่าคุณจะทำคลิปลง YouTube TikTok หรือทำ Vlog อวดน้องหมา หรือน้องแมว ก็ทำได้เช่นกันครับ ด้วยสเปคขั้นต่ำตามนี้ครับ วิธีดาวน์โหลดติดตั้งก็แสนง่าย เพียง search คำว่า Filmora คลิกที่ฟรีดาวน์โหลด แล้วคลิกที่ Get Start for Free ได้เลยครับ ในส่วนการ install เป็นแบบโปรแกรมทั่วๆไป ส่วนนี้ผมขอ ตัด ส่วนเรื่องราคานั้น ไว้เดี๋ยวผมจะแนะนำอะไรดีๆให้ในท้ายคลิปนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเปิดโปรแกรมจะได้หน้าตาประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดฟังก์ชันอื่นเดี๋ยวผมจะขอทำเป็นคลิปแยกนะครับ เพราะเดี๋ยวจะงง เขาเหรอ ผมเอง ให้เรามาคลิกเลือกที่ New Project เรามาเริ่มจากรายละเอียดของเมนูต่างๆกันก่อนครับ ในส่วนด้านบนจะเป็นฟังก์ชันทั่วๆไป เริ่มจากเมนูไฟล์ที่มีคำสั่ง New Project หรือ Save Project และเมนู Edit ที่มีคำสั่ง Undo Redo ซึ่งเป็นมาตรฐานเมนูของโปรแกรมทั่วๆไปครับ และนี่คือเวอร์ชันที่ผมใช้ณปัจจุบันครับ แต่คลิปตัดเมื่อวาน บอกทำไม รองลงมาจากฟังก์ชันด้านบนจะเป็นหมวดเลือก Preset โดยจะมีฟังก์ชันและ Asset ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้กันครับ โดยด้านซ้ายมือของเราจะมีเมนูย่อยที่ใช้สำหรับเลือก Asset อีกทีหนึ่งครับ โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ตามแต่ละฟังก์ชัน เช่นพอเรากดเลือก Media ตรง Project Media ก็คือแฟ้มที่ใช้จัดเก็บงานหรือข้อมูลของเราครับ เราสามารถจะ rename ตามชื่อที่เราต้องการได้เลยครับ หรือจะเพิ่มแฟ้มเพิ่มเติมก็ทำได้ ตรงส่วนนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น Main เพราะไม่ชอบมาน อะไรวะ มากันในส่วนแถบด้านล่างกันครับ ส่วนนี้เรียกว่า Timeline คือเป็นส่วนที่เราจะไม่เก็บไว้ อันนั้นทำลาย ในส่วนนี้เราจะใช้ในการจัดเก็บคลิปภาพแสงสีเสียง เปรียบดั่งส่วนที่เราใช้ในการกำกับเล่าเรื่องของเราครับ โดยส่วนประกอบที่ลงในไทม์ไลน์ผมจะเรียกมันว่า Object ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วนย่อยได้แก่วิดีโอและ Audio โดยจะมีฟังก์ชันย่อยได้แก่ ล็อก ปิดเสียง ปิดการมองเห็น และเปิดไฟฉายฮะ โดยในตอนทำงานเราสามารถที่จะไล่สี Object ได้นะครับ เพื่อให้เรามองออกว่าส่วนไหนคืออะไร หรือเราจะแบ่งสีเป็นเฟสเพื่อแบ่งช่วงการทำงานก็ได้นะครับ ในส่วนย่อยของเมนูไทม์ไลน์จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันจัดดัดแปลงเกือบทุกชนิด และฟังก์ชัน AI ที่คอยช่วยเราหรือเปล่า ตรงส่วนนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเมาส์ให้กลายเป็นเครื่องมือได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้ใช้ ไปกันต่อในส่วนถัดไปครับ ด้านบนของเรา ส่วนนี้เรียกว่า Player Preview หรือเรียกสั้นๆว่า Preview Preview มีหน้าที่แสดงส่วนต่างๆ ที่เราได้กำกับไว้ในไทม์ไลน์ เราสามารถกดปุ่ม Play เพื่อดูผลลัพธ์แบบเรียลไทม์จากหน้านี้ได้เลยครับ หรือจะกดคีย์ลัด Space Bar เพื่อไม่ต้องขยับเมาส์ให้บ่อยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับ Aspect Ratio หรือรูปทรงของคลิปเราก็ได้นะครับ โดยคลิกที่รูปหน้าจอคอม แล้วเลือกที่ Change Project Aspect Ratio จากนั้นจะปรากฏหน้า Project Setting ถ้าเราทำคลิปแนวนอนก็ให้เราตั้งเป็น 16:9 ถ้าเราทำคลิปแนวตั้งก็ให้เราระวังหล่น <laughs> ในส่วนของ Resolution ส่วนนี้ต้องระวังหน้าจอ Preview เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันแสดงตามหน้าจอของเรานะครับ ไม่ได้แสดงตามผลที่เราตั้งไว้ตอน render ซึ่งยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเรามี Request งานที่เป็น 2K แต่ใช้จอแค่ Full HD มันจะทำให้เรามองไม่ค่อยออกนะครับว่า Object หรือภาพบางส่วนมันเริ่มเบลอหรือเปล่า ดังนั้นถ้างานที่เราได้รับ Request มามีระดับ 2K หรือมากกว่านั้น ผมขอแนะนำว่าเราควรตัดต่อบนหน้าจอที่มีความละเอียดตรงกับงานที่เขา Request มานะครับ จะดีที่สุด ในส่วนของ FPS ปกติผมใช้ 60 FPS เพื่อความไหลลื่น หรือว่าใครจะตั้งเป็น 30 ก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่ลักษณะของงานของแต่ละคนเลยครับ แต่ข้อควรระวังของการตั้ง FPS ถ้าเราตั้งโปรเจกต์ไว้ที่ 60 FPS แต่คลิปที่เรานำมาใช้จริง ๆ นั้นมีแค่ 30 FPS หรือ 24 FPS ทางตัวโปรแกรม Filmora มันจะสร้าง dump frame หรือเฟรมปลอมขึ้นมา เพื่อให้ภาพมันไหลลื่นเท่ากันครับ ซึ่งบางครั้งภาพมันจะกระตุกหรือเฟรมดูไม่เนียนเหมือนต้นฉบับ ขอแนะนำว่าถ้าเรารู้ว่าไฟล์ต้นฉบับนั้น FPS เป็นเท่าไหร่ ควรตั้งค่าโปรเจกต์ให้ตรงกันตั้งแต่แรกนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลัง โปรแกรมอื่นก็ใช้วิธีนี้แก้ปัญหาได้เช่นกันนะครับ ส่วนถัดไปคือ Color Space ให้เราตั้งเป็น HDR Rec 709 ตาม default เลยครับ อาจจะมีคนสงสัยว่ามันคืออะไรครับ มันคือสีมาตรฐาน sRGB หรือ Standard Dynamic Range ครับ แต่ถ้าคุณต้องการงานสีสด 4K แบบทีวีที่โชว์ในห้าง ผมแนะนำให้ตั้งเป็น HDR ตัว HLG นะครับ ส่วน PQ จะใช้พวกงานสตรีมมิ่งครับ เลือกตามสะดวกได้เลยครับ แต่ถ้าทำงานปกติตัวอย่างคลิปวิดีโอของผมนี้ก็ใช้ HDR เพียงพอแล้วครับ มากันในส่วนถัดไปครับ คือแถบแสดง detail รายละเอียดของงาน Object Effect ต่างๆ ถ้าเราคลิก Object บน Timeline ก็สามารถที่จะปรับแต่งรายละเอียดต่างๆ ได้ครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆครับ อย่างการพิมพ์ตัวอักษร แทนที่เราจะกดบนหน้าจอ Preview เราก็มากดตรงแถบ Detail แทนครับ ซึ่งป้องกันการขยับของ Object หรือบางทีมันมีหลายชั้น ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆครับ และเราก็เดินทางกันมาในส่วนสุดท้ายครับ ส่วนนี้เราจะเรียกว่า Toolbar หรือ Top Menu ซึ่งประกอบไปด้วยปุ่ม Layout ปุ่มบันทึกงาน ปุ่ม Text List แล้วก็ปุ่ม Support ตอบปัญหาส่ง Feedback ซึ่งผมใช้บ่อยที่สุด เพราะมีปัญหาเหรอ เปล่า เหงา ซึ่งทีมงานถือว่าตอบเร็วมาก ๆ ครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาดูกันในปุ่ม Export ในส่วนของเมนู Export นี้ ส่วนที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือ Create Video เมื่อคลิกที่ Create Video แล้วจะปรากฏหน้า Export ขึ้นมา ส่วนนี้คุณสามารถสร้าง Thumbnail ใหม่ได้ หรือให้ AI สร้างให้ก็ได้นะครับ โดยเราต้องเลือกช่วงเวลาในคลิปวิดีโอของเรา เพื่อให้ AI นั้น generate ออกมาครับ รายละเอียดการตั้งค่าใน Export จะเหมือนการตั้งค่าใน Player Preview แต่มีเพิ่มมาเล็กน้อย เช่น Encoder ตรงนี้ก็คือวิธีการอัดวิดีโอให้ออกมาเป็นไฟล์ที่เล็กลงครับ โดยจะทำให้ไม่เสียคุณภาพของวิดีโอมากเกินไป ซึ่งแนะนำให้ใช้ H264 เป็นหลักเลยครับ เพราะมันเป็นมาตรฐานใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มครับ ส่วน Quality ก็เลือกได้ตามต้องการเลยครับ ด้านล่างนี้จะเป็นขนาดไฟล์ และเวลาในการ Export ไฟล์ของเราครับ กลับมาที่ด้านบน ถ้าเราจะส่งแบบ Preset แบบเลือกอุปกรณ์ก็ทำได้ครับ ให้เราคลิกที่ Drive แล้วเลือกอุปกรณ์ของเรา โดยเราจะยกตัวอย่างเป็น iPhone ในส่วน Quality ผมก็จะปรับเป็น High โดยขนาดวิดีโอก็จะ drop ลง เท่านี้ก็สามารถที่จะส่งวิดีโอบนไลน์ได้แล้วครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือการแนะนำการใช้โปรแกรม Filmora เบื้องต้น หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เรื่องที่ติดไว้ตอนต้นคลิปครับ คือทาง Filmora เนี่ยเขามีคูปองที่ใช้งานพวกเอฟเฟกต์หรือ Asset ฟรีอยู่ครับ เราสามารถที่จะรอเก็บได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่านะครับ